การแสดงละครในเรื่องอิเหนา ตอนอิเหนาลานางจินตหรา เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ให้เป็นยอดแห่งบทละครรำ การแสดงในตอนนี้กล่าวถึงอิเหนา เมื่อทราบข่าวว่าท้าวกุเรปันพระบิดาให้ยกกองทัพไปช่วยเมืองดาหา อิเหนาจึงต้องจำใจลานางจินตหลานางอันเป็นที่รัก เพื่อไปออกศึก การแสดงชุดนี้จะแสดงถึงลีลาท่ารำตามแบบแผนของละครในของอิเหนา ที่จำใจต้องจากนางอันเป็นที่รัก ตลอดจนอารมณ์ ความโศกเศร้า การตัดพ้อต่อว่า คำเปรียบเทียบของนางจินตหราที่มีต่ออิเหนา รวมทั้งลีลาท่ารำอันงดงามประทับใจ อิเหนาแสดงโดยนางสาวภัครดาชัยรัตน์ จินตหราแสดงโดยนางสาวกนกโฉมสุนทรศรีมะ ผู้ถ่ายทอดท่ารำอาจารย์เวนิกาบุญนาคและอาจารย์กนิกาวีโรไทย
ครั้นถึง ห้องสุวรรณ เอยบ้าน จง นั่งแนบ เอยแอบอกค์ เอยนางชมสี ทอดถอนหรือไทยพลาง เอยทางพา ที ภูมิเอยแจ้งความ เอยแก่สามวัย บัดนี้ดะมัง เอยเส นา คือสารเอยพระบิดา เอย มา เป็นเหตุด้วยดา เอยเพียง ชาย เกิดการเอยศึกใหญ่ เอย ไพรี
กรีธาทัพ ไปช่วย ป้องกัน กรุงศรี จะรีบยกพหล พลโยธี พรุ่งนี้ ให้ทัน พระบัญชา อยู่จงดีเถิด พี่ จะลาน้อง อย่าหม่นหมองเศร้าสร้อย ระห้อยหา เสร็จศึก วันใด จะไกลคา กลับมาสู่สม ภิรมย์รัก
โอ้ ว่า นิจจา เอ่ยความรัก
ตั้งแต่ จะเที่ย
ว เป็นเกลียวไป สตรีใด ในพิภพ เอ่ยจบ แด ไม่มีใครได้แค่ เหมือนองค์ ด้วยไฟรักไม่เกิน เอ่ยพักปรา จะมีแต่เวทนา เป็นเนื้อมิ โอ้ว่าน่าเสียดายเอ่ยตัว นาง จะออกชื่อลือชั่ว เอ่ยไปทั่วทิศ จะโทษใคร
เมื่อนั้น พระทรง ชม เอ่ยประโลม เอ่ย พิสมัย ปลอบนาง พลางเช็ดเนื้อ ชนละนาย ดวงหทัย เอ่ยอย่าทรง ยโส
เป็นเวรกรรม ผู้จองจำ ที่ขอฝากมายารัศมี กับนางผการวาตี ด้วยความไว ไร้ที่ พึ่งพา นางไตรราชมาจุลโฉมยงอย่าเคืองพึ่ง ถือสา ถ้าพลั้งผิดสิ่งใด ได้เมตตา อย่าถือโทษ โกรธา เทวี
ว่าพลาง ทางเปลือง สังวานทรง ให้ องค์ เอ่ยจินตรา มารสี เจ้าจง เอาเครื่อง ประดับนี้ ไว้ดูเอ่ยต่างพักพิงเอ่ยจะขอ ลา
จะรักใคร ในสอง เหมือนพี่น้อง ร่วมกันจะรักใคร
นางเ
ในสอง
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น พระเด่น เอ่ย มนตรีเอ่ยสีใส เห็นนางคอยสาง คอยสาง เอ่ยโศกาลาย ภูวนายเอ่ยรักบอก เอ่ย บางอ่อน บัดนี้พี่ขอ เอ่ยอำลา ไปสั่ง เอ่ยสองสุดาเอ่ย สองนารี